สวัสดีครับบังวานตรงเป็นตุงครับวันนี้นะครับฟุตบอลกลับมาเตะกันอีกแล้วนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าลีกใหญ่ๆนั้นกลับมาเตะครบเลยนะครับ ก่อนอื่นใครยังไม่ได้กดเข้าไปเป็นครอบครัวเดียวกับบางทางเข้าหน้าช่องครับผมนะครับไปที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคืนนี้นะครับไปที่คู่ของฟูแล่มกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ คู่นี้นะครับ อันดับในตารางนั้นนะครับใกล้เคียงกันเลยนะครับฟูแล่มนั้นอยู่ในอันดับที่แปดนะครับมีสามสิบสองแต้มส่วนฟอเรสต์นั้นมียี่สิบสี่แต้มนะครับฟอเรสต์นั้นในระยะหลังฟอร์มดีขึ้นมานะครับแล้วก็หนีพ้นจากโซนแดงในตกชั้นขึ้นมาได้นะครับอยู่ถึงอันดับที่สิบสามเลยนะครับเรียกได้ว่าอยู่เหนือเลสเตอร์ซิตี้นะครับวูฟแล้วก็ลีดแล้วก็เวสต์แฮมเรียกว่าฟอร์มในระยะหลังนั้นดีขึ้นมามากส่วนฟูแล่มนั้นไม่ต้องบอกครับผมเล่นในบ้านโอ้โหเรียกได้ว่านะครับทีมใหญ่ๆนั้นกินยากเหลือเกินนะครับคู่นี้เปิดมาในแค่บังคับให้ฟูแล่มนั้นเจ้าบ้านนั้นชนะแค่ หนึ่งศูนย์ ก็โอเคแล้วนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสกันไปนะครับ Head to Head ในการเจอกันมานะครับเรียกได้ว่านะครับบ้านใครคนนั้นแพ้ <laughs> นะครับบ้านใครคนนั้นแพ้นะครับ Head to Head นะครับโอ้โห นั้นล่าสุดนะครับฟอเรสต์นะครับเปิดบ้านแพ้ให้กับฟูแล่มนั้น สามสอง นะครับส่วน ในแชมเปี้ยนลีกแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลที่แล้วนะครับฟูแล่มเปิดบ้านแพ้ฟอเรสต์ ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ฟอเรสต์เปิดบ้านแพ้ฟูแล่ม ศูนย์สี่ นะครับโอ้โห Head to Head นะครับ แทนที่จะเตะในบ้านใครคนนั้นได้เปรียบกับไม่ได้เปรียบนะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังนะครับของฟูแล่มก็ชนะหนึ่งแพ้สองเสมอสองนะครับส่วนฟอเรสต์ก็นะครับชนะสองเสมอสองเสมอสองแพ้สองแล้วก็เสมอหนึ่งเรียกได้ว่าอย่างนี้ยังเบียดเบียดกันเลยนะครับฟอร์มการเล่นแต่ว่าฤดูกาลนี้เอาเฉพาะในพรีเมียร์ลีกเลยนะครับในบ้านของนอตเอ่อฟูแล่มนั้นเรียกได้ว่าโอ้โห แพ้ยากเหลือเกินนะครับแล้วก็ทีมใหญ่มายังไม่สามารถที่จะเอาชนะได้นะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับชี้ความได้เปรียบไปที่ฟูแล่มเจ้าบ้านไว้ก่อนนะครับน่าจะเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ได้ครับผมสวัสดีครับ